คุณหมอคนหนึ่งติดต่อเข้ามายังทางพรรคนะครับ ติดต่อมาปั๊บหัวหน้าพรรครับนัดปุ๊บครับ แล้วมาฟังความคิดเห็นของท่าน ความคิดเห็นน่าสนใจจริงๆ จึงนำมาเป็นส่วนหนึ่งในนโยบายสำคัญของรวมไทยสร้างชาติครับ พร้อมเลยนะครับ ทุกท่านรู้จักคุณหมอคนนี้เป็นอย่างดี เพราะว่าช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดครับ ปรบมือดังๆนะครับ ต้อนรับประธานคณะทำงานด้านพัฒนาคุณภาพชีวิตนายแพทย์เหรียญทองแน่นหนาครับ
นี่คือรวมไทยสร้างชาติ จับมือกันกลมเกลียวเป็นหนึ่งเดียวยืนหยัดขอประกาศเดินหน้าประเทศไทย โดยพลเอกประยุทธ์คนทำงานตั้งใจทางเลือก
เพื่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และประชาชน ทำแล้วทำอยู่ทำต่อ ใช่ไหมครับ วันนี้เราวันวันนี้ผมขึ้นมาปราศัยเนี่ยก่อนอื่นนะครับหน้าที่ของผมเนี่ยเป็นคณะทำงาน เกี่ยวกับการพัฒนาคุณภาพชีวิต ผมมีเวลาเพียงแค่ไม่กี่นาทีเพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงภารกิจเร่งด่วน ของพรรครวมไทยสร้างชาติในการพัฒนาคุณภาพชีวิตโดยกำหนดขอบเขตวันนี้พูดในพื้นที่กรุงเทพก็จะพูดในแค่ขอบเขตกรุงเทพมหานครในเวลาสั้นๆนะครับ ก่อนอื่นนะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้วันที่เจ็ดมิถุนายน ถ้าท่านย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วเจ็ดมิถุนายนหกสี่เนี่ย ขณะนี้เกิดคลัสเตอร์โควิดที่ทองหล่อ ถ้าท่านย้อนไปสองปีวันนี้ทองหล่อใกล้ๆนี้นะครับเกิดคลัสเตอร์การระบาดโควิดที่เขตทองหล่อใกล้ๆที่เราเรา จัดปราศัยกันเนี่ยนะครับ วันนั้นเนี่ยกรุงเทพมหานครเนี่ยระบบสาธารณสุขโรงพยาบาลทั้งหมดทั้งรัฐทั้งเอกชนเตียงล้นเต็มไปหมด นะครับเรียกว่าระบบสาธารณสุข ล้ม ล่มสลาย แต่ทำไมเราถึงผ่านโควิดวันนั้นมาได้ ผมเป็นคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมากคนหนึ่ง นะครับผมเป็นผู้ในการโรงพยาบาลเอกชนเล็กๆนะครับแต่ผมมีคนสนับสนุน ทำให้ผมปฏิบัติการโรงพยาบาลสนามสำเร็จ ผมสามารถทำโรงพยาบาลสนามในค่ายทหารทั้งหมด สามพัน กว่าเตียงรับผู้ป่วยบัตรทองผู้ป่วยโควิดทั้งหมดแสนกว่าคน คนที่อยู่เบื้องหลังผมคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาครับ คนที่ ถูกคนปรามาสว่าไม่ทำอะไรเลยแต่เป็นคนที่อยู่เบื้องหลังและบงการให้ผม ท่านเป็นทหารผมเป็นทหารผมเป็นลูกกระเป๋งท่านนะครับเพราะฉะนั้นผมแต่ผมลาออกจากราชการมาแล้ว ท่านสนับสนุนทุกอย่างที่ผมต้องการเพื่อรักษาชีวิต คนป่วยโควิดทั้งหมดให้ได้ ท่านบอกไว้อย่างเดียวคือทำอย่างไรอย่าให้ตายให้ประชาชนรอดนี่คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาคือแคนดิเดตหมายเลขหนึ่งของพรรครวมไทยสร้างชาติที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี แล้วเราจะไม่เลือกพลเอกประยุทธ์ กันได้อย่างไรล่ะครับ เพราะฉะนั้นหมายเลขยี่สิบสอง ต้องอย่าลืม บวกด้วยสสประจำเขตจากพรรครวมไทยสร้างชาติครับ ผมจะพูดเรื่องกรุงเทพมหานครกรุงเทพมหานครนี้เป็นเมืองใหญ่นะครับ มีห้าสิบเขต เขตการปกครองนะครับ เรียกว่าเป็นอำเภอก็ห้าสิบอำเภอ ต่างจังหวัดเนี่ยโรงพยาบาลอำเภอจะมีโรงพยาบาลชุมชนทุกแห่ง แต่กรุงเทพมหานครไม่ ไม่มีโรงพยาบาลประจำเขตเลยสักแห่งเดียว วันนี้พรรครวมไทยสร้างชาติ จะทำให้เกิดโรงพยาบาลประจำเขตหนึ่งเขตหนึ่งโรงพยาบาลหนึ่งศูนย์ผู้สูงอายุ คนพิการและผู้ป่วยโรคร้ายแรง บางคนบอกว่าเพ้อเจ้อนะครับมีมีบางคนบอกว่าสิ่งเหล่านี้เพ้อเจ้อ มันต้องใช้งบประมาณมหาศาลสร้างโรงพยาบาลเนี่ยสร้างใช้เงินเยอะมหาศาลแต่ความจริงไม่ใช่ครับ นโยบายของรวมไทยสร้างชาติคือ การใช้สังคมเข้มแข็ง ประชาชนมีส่วนร่วม ภาครัฐให้การสนับสนุนนะครับมีพระราชบัญญัติ ชื่อว่าพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจเพื่อสังคม ออกมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานี่แหละครับคือผู้รับสนองพระบรมราชโองการกฎหมายฉบับนี้ กฎหมายฉบับนี้มีประโยชน์อะไร กฎหมายฉบับนี้จะส่งเสริมให้ภาคเอกชน นะครับ เข้ามาแก้ปัญหาสังคม นะครับวันนี้เรามีโรงพยาบาลเอกชนเต็มกรุงเทพไปหมด แต่ประชาชนเข้าไม่ได้เพราะมันแพง แล้วก็มีคำร้องเรียนกันบอกว่าค่าบริการรักษาพยาบาลแพง แล้วเราจะแก้ยังไงให้มันถูก มันก็ต้องมีโรงพยาบาลเอกชนที่ทำเพื่อสังคมสิครับ โรงพยาบาลเอกชนที่ทำเพื่อสังคมมีกำไรนะครับแต่กำไรน้อยหน่อย โรงพยาบาลเอกชนเพื่อสังคมนี่แหละครับที่เราเรียกว่าโรงพยาบาลวิสาหกิจเพื่อสังคม นะครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยผมได้คุยกับท่านหัวหน้าพีรพันธ์หรือพี่ตุ๋ยของผมเนี่ยนะครับ ได้คุยกันแล้วนะครับว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยยังไม่มีกฎหมายรอง ยังไม่มีกฎหมายลูกออกมานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายฉบับนี้ให้สิทธิประโยชน์แก่ภาคเอกชน ให้กับประชาชนนะครับรวมตัวกัน นะครับเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมสร้างโรงพยาบาลขึ้นมารับผู้ป่วยทุกสิทธิ์ นะครับเพราะฉะนั้นโรงพยาบาลประจำเขตห้าสิบเขตในกรุงเทพมหานครเนี่ย จะเป็นโรงพยาบาล ที่เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมมีเป้าหมายเพื่อรองรับผู้ป่วยบัตรทอง ผู้ป่วยประกันสังคม และสิทธิข้าราชการ นะครับเพราะฉะนั้นพูดถึงตอนสิทธิข้าราชการเนี่ยนะครับข้าราชการก็จะสามารถเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้ บางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะถ้าข้าราชการเข้าเอกชนเนี่ยแล้วงบประมาณรักษาพยาบาล บางพรรคบอกว่าเป็นงบช้างป่วยนะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ งบนี้จะไม่บานปลายขึ้น เพราะโรงพยาบาลเอกชนที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นโรงพยาบาลที่เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคม เราจะใช้ที่ดินราชพัสดุเช่าที่ดินราชพัสดุนั่นหมายความว่าต้นทุนของโรงพยาบาลจะต่ำลงนะครับได้สิทธิประโยชน์ในการลดหย่อนภาษีนะครับผู้ถือหุ้น นะครับเอาเงินค่าหุ้นนั้นไปคิดเป็นค่าใช้จ่ายในการลดหย่อนภาษีได้ด้วยกฎหมายรองรับไปแล้วไม่ใช่พูดกันเพ้อเจ้อกฎหมาย มีเรียบร้อยอยู่แล้วเพียงแต่เรายังไม่ได้เอามาทำเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเกิดแรงจูงใจนะครับไม่จำเป็นต้องไปขอ บี โอ ไอ กฎหมายมันรองรับอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการสร้างโรงพยาบาลห้าสิบเขตเขตละหนึ่งโรง นะครับจึงเป็นเรื่องไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อ และถ้าพรรคร่วมไทยสร้างชาติเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล ผมในคณะคณะทำงานจะทำให้ดูนะครับ และเมื่อข้าราชการเนี่ยนะครับขอขอย้อนมาที่ข้าราชการ สิทธิข้าราชการและครอบครัวข้าราชการเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้เนี่ยบางคนบอก แล้วงบประมาณมันจะลดได้อย่างไร เข้าโรงพยาบาลเอกชนมันก็ต้องแพงสิครับ ความจริงไม่ใช่ครับ อัตราจ่ายโดยระบบเบิกจ่ายตรงของกรมบัญชีกลางกับโรงพยาบาลรัฐบาลเนี่ยนะครับมีอัตราจ่ายที่สูง อัตราผมพูดว่าอัตราจ่ายต่อหน่วยคือ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท นะครับในขณะที่โรงพยาบาลเอกชนสามารถผมกล้าพูดได้เพราะผมเป็นผู้ในการโรงพยาบาลเอกชนนะครับ สามารถรับอัตราจ่ายที่ แปดพันห้าร้อย บาทได้ นั่นหมายความว่า โรงพยาบาลเอกชนที่เป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมเป็นคู่สัญญากับกรมบัญชีกลางเบิกจ่ายตรงในอัตรา แปดพันห้าร้อย บาทจะสามารถ ประหยัดงบประมาณค่ารักษาพยาบาลให้ข้าราชการ หน่วยละ สองพัน บาท งบประมาณในการรักษาพยาบาลจะลดลงทันทีในขณะที่ข้าราชการและครอบครัวสามารถเข้าโรงพยาบาลเอกชนได้ นะครับอันนี้คือสิ่งที่อยากให้ผู้สมัครสสเขตเนี่ยเอาไป ประชาสัมพันธ์มันไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อมันเป็นเรื่องที่ทำได้จริง แต่ยังไม่มีใครทำคนที่จะทำคือพรรครวมไทยสร้างชาติครับ แล้วถ้าทำไม่ได้นะครับถ้าทำไม่ได้ให้ประชาชนมาด่าแม่ผมเลยนะครับ ผมกล้าพูดว่าพอดีผม เป็นไอ้ตีหัวลำโพงเก่านะครับ พ่อผมผมโตที่ตอกสลักหินแดงใบเล่เรียกพ่อผมว่าพี่นะครับ เกชาลุงเกชาเป็นวิธีกับพ่อผมเป็นเพื่อนกันเพราะฉะนั้นนิสัยผมก็ จริงๆน่าจะเป็นนักเลงไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพูดแล้วทำไม่ได้ไม่ใช่เหรียญทองนะครับ ผมเป็นคณะทำงานของรวมไทยสร้างชาติจะทำให้ดูนะครับ อันนี้ เรื่องเร่งด่วนในเรื่องนี้เนี่ยครับเพราะฉะนั้นกรุงเทพมหานครปัจจุบันเนี่ย มีประชากรอยู่ประมาณมากกว่าสิบล้านคน นะครับเป็นสิทธิ์บัตรทองสักประมาณสี่ล้านกว่า ที่แล้วสิทธิประกันสังคมสิทธิข้าราชการและครอบครัวอีก ดังนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ย สุขภาพของคนกรุงเทพเนี่ยขาด การเข้าถึง นโยบายของพรรครวมไทยสร้างชาติภารกิจเร่งด่วนสำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ ในต่างจังหวัดผมจะพูดอีกอีกบริบทหนึ่ง สำหรับกรุงเทพมหานครก็คือ แก้ไขการเข้าถึงการบริการทางการแพทย์ให้กับประชากรชาวไทยในกรุงเทพมหานครทุกสิทธิ์ต้องเข้าได้ ด้วยหนึ่งเขต หนึ่งโรงพยาบาลหนึ่งศูนย์ผู้สูงอายุ และคนพิการ เรามาคอยติดตามกันนะครับผมหวังว่า วันนี้เนี่ย ผู้สมัครสสเขตทุกท่านเนี่ยได้ฟังแล้วเนี่ยเอาเรื่องนี้นะครับ ไปทำความเข้าใจกับประชาชนทุกสิทธิรักษาพยาบาล นะครับขอเมื่อกี้ลืมพูดประกันสังคมไปนะครับเมื่อมีโรงพยาบาลมากขึ้น ผู้ประกันตนตามสิทธิประกันสังคมก็จะมีโรงพยาบาลที่เลือกได้มากขึ้น สำหรับผู้ป่วยผู้ประชาชนที่ต้องการจ่ายเงินเอง เมื่อมีโรงพยาบาลมากขึ้นนะครับนั่นหมายความว่าอุปทานหรือ supply เนี่ยมันเยอะขึ้น เพราะโดยกลไกตลาดก็จะควบคุมราคากันเอง เราไม่จำเป็นต้องไปพึ่งกรมการค้าภายในไปควบคุมราคาไปกด แล้วมันก็ทำได้แบบไฟไม่ฟาง นะครับเพราะหนึ่งเขตหนึ่งโรงพยาบาลหนึ่งศูนย์ผู้สูงอายุพรรครวมไทยสร้างชาติจะทำให้ดูครับ ครับผมมีเวลาไม่มากผมคงได้แค่นี้นะครับก็ มีเวลาอยู่แค่สิบนาทีนะครับเดี๋ยวท่านต่อไปคือหม่อมหม่อมปืนจะขึ้นมาพูดเรื่องเศรษฐกิจนะครับปากท้องโดยตรงที่ที่ผมพูดเป็นเรื่องสุขภาพนะครับ ทุกข์ของการเจ็บป่วยนะครับมันเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นทั้งครอบครัว นะครับแล้วก็เป็นทุกข์ทางเศรษฐกิจด้วยการเจ็บป่วยแต่ละครั้งมีค่าใช้จ่าย นะครับการรักษาพยาบาล มีค่าใช้จ่ายแล้ววันนี้ผมกล้าพูดได้ว่ากรุงเทพมหานครเนี่ย ประชากรมากกว่าร้อยละยี่สิบอายุเกินหกสิบแล้ว กรุงเทพมหานครเมืองใหญ่ที่เป็นเมืองสังคมของผู้สูงอายุเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยขอให้ท่านผู้สมัครสสเขตก็ดีปาร์ตี้ลิสต์ก็ดีเอาไปขยายผลให้ประชาชนได้ทราบได้เข้าใจอย่างถ่องแท้และตัวผมยินดีที่จะไปลงพื้นที่กับทุกท่านในการอธิบายประชาชนครับ นะครับอย่าลืมนะครับทำแล้วทำอยู่ทำต่อ เลือกนายกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเชื่อมั่นลุงพีพี่ตุ๋ยของผมเลือก รวมไทยสร้างชาติทั้งสองใบครับ
ขอบคุณครับ